ขับขี่ปลอดภัยอุ่นใจในรั้วมอ ปัจจุบันมีผู้ใช้ยานพาหนะบนท้องถนนเพิ่มมากขึ้น การขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นหนึ่งในยานพาหนะที่นิยม เนื่องจากมีขนาดเล็ก เดินทางในระยะใกล้สะดวกและรวดเร็ว แต่อุบัติเหตุที่เกิดจากการขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกกันน็อกสูงถึงร้อยละ 84 ภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ยังมีนักศึกษาจำนวนมากที่ขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกกันน็อก กลุ่มผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสวมหมวกกันน็อก จึงจัดทำโครงการรณรงค์ให้นักศึกษาหันมาสวมหมวกกันน็อกมากขึ้น จากการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนไอซ์เบิร์กหรือภูเขาน้ำแข็ง ได้พบปัญหาคือ ขาดความตระหนักรู้ด้านความปลอดภัย ไม่กลัวกฎหมาย และมีความเชื่อว่าการเดินทางระยะใกล้ไม่จำเป็นต้องสวมหมวกกันน็อก จึงเป็นที่มาของโครงการให้ความรู้นักศึกษาเกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยอุ่นใจในรั้วมอ เพื่อสร้างความตระหนักรู้และปลูกฝังพฤติกรรมการสวมหมวกกันน็อก สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่ 3 การมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีความตระหนักรู้ถึงความสำคัญในการสวมหมวกกันน็อก ปฏิบัติตามกฎหมายจราจร และช่วยลดการบาดเจ็บขั้นรุนแรงที่เกิดจากการประสบอุบัติเหตุบนท้องถนน วิธีการดำเนินงาน ก่อนจัดโครงการได้มีการประชุมหารือในเรื่องของการอบรมให้ความรู้ ลงพื้นที่สอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ดำเนินการขอใช้สถานที่ จัดทำเอกสารประกอบการบรรยายแบบฟอร์มต่างๆ และในวันที่ 23-25 กันยายน 2568 เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ได้ลงพื้นที่เพื่อถือป้ายรณรงค์การสวมหมวกกันน็อก ณ ประตูทางเข้าออกมหาวิทยาลัย เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการและสำรวจการสวมหมวกกันน็อกของนักศึกษา ได้ให้นักศึกษาตอบแบบสอบถามและแจกหมวกกันน็อก ในวันที่ 26 กันยายน 2568 เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 40 นาที ณ ห้องข131 อาคารเรียน 1 คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ได้จัดโครงการอบรม โดยให้ผู้เข้าร่วมโครงการทำแบบทดสอบก่อนอบรม โดยมีกิจกรรมบรรยายให้ความรู้ความสำคัญของการสวมหมวกกันน็อก การเลือกหมวกกันน็อกและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถจักรยานยนต์ หลังจากการบรรยายให้ความรู้ ให้ผู้เข้าร่วมอบรมเล่นกิจกรรมคาฮูท ตอบคำถามเกี่ยวกับความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อแจกรางวัลและประเมินความพึงพอใจต่อโครงการ
รู้สึกว่าวันนี้มามีความรู้มากเลยค่ะ จากปกติที่ก็เวลาพาเพื่อนสะพายก็จะมีหมวกกันน็อกแค่ใบเดียวก็ต้องหลบหลบซ่อนๆแต่ว่าวันนี้แกเราออกไปข้างนอกเราไม่ต้องหลบซ่อนแล้วนะเรามีหมวก วกกันน็อกสองใบ
ต้องนี่แหละต่อไปนี้เราขึ้นแม็กซิมเราก็พกหมวกไปเองเลยเราจะได้ไม่โดนปรับแล้ว
ใช่ค่ะ จะหิ้วใส่กระเป๋าผ้าเลย
นี่แหละถูกต้องโอเคขอบคุณมากค่ะ
รู้สึก
ดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ได้หมวกกันน็อกไปใส่ขับขี่บนท้องถนนค่ะ
ขับขี่นี่คือมีมอเตอร์ไซค์แล้วใช่ไหมคะ
สอนเพื่อนค่ะ
อ่าสอนเพื่อนโอเค
ผลที่ได้จากการดำเนินงาน จากวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการสวมหมวกกันน็อกและกฎหมายจราจรที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถจักรยานยนต์ ได้มีการประเมินผลแบบทดสอบความรู้ก่อนและหลังเข้าร่วมกิจกรรมอบรม พบว่าแบบทดสอบก่อนเริ่มกิจกรรมมีค่าเฉลี่ย 65.33% ของคำตอบที่ถูก และแบบทดสอบหลังกิจกรรมมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 100% ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้เข้าร่วมโครงการมีความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการสวมหมวกกันน็อกและกฎหมายจราจรเพิ่มขึ้น จะขับใกล้ขับไกล อย่าลืมสวมหมวกกันน็อก ทั้งคนขับ คนซ้อนเพื่อตัวของคุณเอง